สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินชมนกชมไม้ ปีนี้ฝนตกน้อย หน่อไม้ยังไม่มีทีท่าจะโผล่เลยครับ อันนี้เขาเรียกต้นพลูช้างป่าด่างหรือว่าพลูช้างด่าง พลูช้างด่างชนิดนี้จะไม่เลื้อยขึ้นนะครับ จะไม่เลื้อยขึ้นหลักไม่เลื้อยขึ้นต้นไม้ จะเลื้อยไปตามพื้นหินพื้นดินครับ แบบถ้าจะเอาไปปลูกนะครับต้องหาไม้แก่น ส่งเลยหัว เอาเสาไม้แก่นปักลงไปแล้วก็ เอาพลูช้างด่างนะครับใส่กระถางแล้วก็เอาตั้งไว้หัวเสา มันจะเลื้อยลงครับ เลื้อยลงแล้วก็เลื้อยไปตามดิน ตรงนี้เป็นดงของเขาเลยครับขึ้นเยอะ ปลูกไว้บนหัวเสาให้มันเลื้อยลงแล้วก็ดูสวยดีครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ